เนื้อเหรียญเนี่ยออกพลายขาว นี่ ถ้าพระหล่อที่ออกพลายขาวแบบนี้ เพราะผิวแบบนี้ พอรีธรรมรภาพศูนย์สี่ เพราะผิวแบบนี้ มันเป็นผิวพระ สองพันห้าร้อย บวกลบ เอาอย่างนี้ดีกว่าเราจะไม่ขาย สี่พันห้าร้อย แล้วแบงค์ต่อไปอ่ะผมจะเปิดองค์ละหมื่น นี่ หลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานฝากกรุ วัดดงตาล แท้ๆเข้าใจง่าย ผงหลวงพ่อปาน ดูให้ขึ้นใจ แล้วถ้ายิ่งมีป้ายปูนแดงด้วย ยิ่งทำให้เข้าใจง่ายไปใหญ่ พระหลวงพ่อปาน ขี่เสือ อ่ะนี่เห็นไหมครับ ก็สองสี่เจ็ดสองนะครับ หนึ่งองค์ นะฮะพระนี้คือพระที่หลวงพ่อปาน ได้ทำการจัดสร้างตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดสอง เป็นนะพระหลวงพ่อปานยุคต้นกับวิธีการผลิต นะครับคือกดก่อนนะแล้วค่อยดึงมานะ ตัด ขอบข้างแล้วก็เจาะรูอุดผงพุทธคุณใครดูผงหลวงพ่อปานไม่เป็น ให้ไปดูในพระหลวงพ่อปานฝากกุวัดดงตาลเพราะเป็นยุคต้น นะครับ นี่แล้วขี่เสือขี่สิง เป็นมหาอำนาจ ต่อมา แม่ โอ้ไม่ค่อยเจอ นะอันนี้ไม่ค่อยเจอ แบบนี้ดูง่าย ด้วย เนื้อเหรียญเนี่ย ออกพลายขาว นี่ ถ้าพระหล่อที่ออกพลายขาวแบบนี้ นะฮะ ค่อนข้างจะ ปลอดภัยจาก พระเก๊ นะเพราะว่าทองผสมเนี่ย คือทองเหลือง ทองผสมกับทองเหลืองตัวเดียวกันทองเหลืองไม่ได้มีขึ้นเองในธรรมชาติทองเหลืองเนี่ยใช้ทองแดงผสมกับสังกะสี ถ้าทองแดงมากพระก็จะผิวแดงใช้ไปข้างในก็จะเหลืองอยู่ดีเหมือนปู่ทวดอะ เหมือนโสธรอะนะที่ข้างในเหลืองผิวแดงเห็นไหม อ่าถ้าเกิดว่าสังกะสีมากพระจะออกขาวแบบนี้ นี่พระจะออกพายขาวไปข้างในก็เหลืองอยู่ดีแต่ผิวจะเป็นสีขาว ที่ผมบอกว่าปลอดภัยก็คือว่าของเก๊ แบบนะ ของเก๊ทั่วไปเนี่ยเขาจะไปซื้อทองเหลืองจากร้านทองเหลือง เขาไม่ได้ผสมเอง อ่าไอ้ทองเหลืองจากร้านทองเหลืองเนี่ย มันผสมมาได้ที่แล้วคือมันเหลืองมันจะไม่ออกแดงหรือมันจะไม่ออกขาว นะครับ สาเหตุที่เหรียญในมือผมนี้ผมต้องซื้อ เพราะว่า ท่านเป็นพระเกจิที่ นะโบสถ์ คริสต์ ต้องนิมนต์ท่านไปฉันข้าวทุกปี นะท่านเป็นพระที่ทำให้นักบุญที่นับถือศาสนาคริสต์ยอมให้กับอภินิหารของท่าน นะวัดนักบุญอันโตนิโอ ดอนมดตะนอยดำเนินสะดวก ทุกงานประจำปีต้องนิมนต์หลวงพ่อจุนไป ฉันข้าวถวายเพลพ่อจุน นะท่านมีธง ที่สามารถหยุดลมหยุดฝนได้ อย่างมหาการ ลมมาแรงๆเนี่ยเอาธงท่านมาเนี่ยบริกรรมคาถาสะบัดเนี่ยลมหยุดเงียบกริบ ท่านจะสร้างโบสถ์ท่านเอาทรงท่านเนี่ย นะ ชักเสาขึ้นไปเนี่ยฝนไม่ตกเป็นปี จนชาวบ้านมาบอกนะอาจารย์พรอาจารย์พรก็คือเด็กกำพร้าที่พ่อจุนเนี่ยเก็บมาเลี้ยงแล้วให้บวชก็เป็นเจ้าวาดองค์ต่อมาแต่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นเจ้าวาดบอกว่าหลวงพ่อชาวบ้านบอกฝนไม่ตกเลยทำสวนทำนาไม่ได้แล้ว พ่อจุนก็เลยเอาธงลงพอเอาธงลงฝนก็ตกทันตาเห็น เก่งมากครับพ่อจุนมาคบลุงราช เหรียญเนี้ย เป็นเหรียญนะแจกงานพระป่า ท่านทำขึ้นมาแต่ท่านไม่ได้แจกคนดำเนินนะ ท่านขับรถไปกับลุงแกะไป ปานบุรีไปกุยบุรี ก็ไปบอกบุญกับชาวไร่สับปะรด ชาวไร่สับปะรดก็บอกเหรียญหลวงพ่อเหนียวจริงเปล่า หลวงพ่อก็บอกเอาอยากลองก็ลองได้นะ ก็ตกใจกัน ก็ให้ลุงแกะคนขับรถเนี่ย นะถือเหรียญเนี้ย แล้วให้ นะชาวบ้านไร่สับปะรดยิง ปรากฏว่ายิงไม่ออก พอปืนยิงไม่ออกเนี่ยท่านไม่ได้แจกนะ ท่านกลับเลย ปรากฏว่าก่อนงานพระปานนะ สองวัน มีรถบัสจากปานบุรี เนี่ย มาตัดหญ้ามากวาดลานวัดเตรียมงานให้ด้วยความที่อยากได้เหรียญนี้ ของหลวงพ่อจุน เพราะจุนบวชตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า โดยมีหลวงพ่อหัววัดกลางวังเย็นเป็นพระอุปัชฌาย์ นะครับ นี่ก็คือเรื่องราวอยากให้ฟังท่านเป็นพระที่ เรื่องคงกระพันชาตรีนี่ถ้าถามถึงสายเหนียว พ่อแม้นโพหัก ก็จะบอกว่า พ่อจุนวัดโคกเหนียว นะแต่ถ้าใครมีโดนของมีโดนคุณไสยมาถามพ่อจุนวัดโคก พ่อจุนวัดโคกก็จะบอกว่าให้ไปหาพ่อสายวัดหนองสองห้อง นะครับในแต่ละเหรียญที่เราจ่ายตังซื้อเรามีเหตุผล อ่า อันนี้เป็นไม้เสาโบสถ์ นี่ เป็นไม้เสาโบสถ์ของวัดหนองบัว ที่ผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะ ว่ารื้อโบสถ์ออกมาแล้วเอาเสาโบสถ์กองไว้ ปรากฏว่าทหารญี่ปุ่นนะเอาขวดไปตั้งแล้วยิงยิงไม่ออก นี่ครับ เพราะว่าโบสถ์เนี่ยของหลวงปู่ยิ้มเนี่ยหลวงปู่ยิ้มก็จะปั่นปาฏิโมกข์จะเสกจะบริกรรมคาถาจะทำวัดเย็น ที่เขาหากันคือนะ ตะปูสังควานอนที่ตอกเสาโบสถ์ นี่ จนขนาดว่าบางทีนะอยากจะบอกเลยว่า อ่า ไม่ต้องแกะเป็นรูปพระอะไรเลยคนเขาก็เอาไปเลี่ยมแขวนอันไปแขวนกันถักลวดแขวนกัน ส่วนอันนี้ พกกวย วัดโคสิตาราม รูปเหมือนหลวงพ่อกวย ว่าจะลาออกลาออกก็เราก็ถ้าเจออะไรแบบ นะเป็นเนื้อผงดูง่ายๆก็อ่ะเอาซะหน่อย นี่ นะครับดูยังไงคุณก็ดูเนื้อผงน้ำมันเนี่ย ให้มันก่อนปีสองศูนย์นะ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปยึดติดว่าปีไหนนะเอาว่าพ่อกวยท่านเสียสองสองใช่ไหมเอาให้ก่อนสองศูนย์ก็เป็นใช้ได้ ดูความเก่าให้ก่อนสองศูนย์แหมอันนี้ปั๊มตาวัดด้วยแฮะ นี่อันนี้ปั๊มตาวัดด้วย อันนี้ซื้อเพราะอะไรรู้ป่ะชอบเลี่ยม ชอบเลี่ยมเดิม เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเขาจะเลี่ยมอะไรแขวนคอคือเขาต้องรู้ในสิ่งนั้น นี่ชอบเลี่ยมเดิม ก็ไม่แน่อันนี้เป็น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 รูปธรรมจักรนะ น่าจะเป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตเผลอๆก็อาจจะเป็นพ่อกวยเหมือนกัน อ้าวนี่โอ้อันนี้ของชอบของผมเลย เหรียญ เนี่ย พระอาจารย์เสน เหรียญอาจารย์จุนหมงเหรียญหลวงพ่อป่าช้าจีนอะไรก็แล้วแต่ นี่ เขาเรียกว่าพระผู้สำเร็จ นะพระผู้สำเร็จแล้ว นี่ถ้าใครดูไลฟ์ผมบ่อยๆจะรู้ว่าผมชอบ วิธีการดูคุณก็ดูเนื้อเหรียญเนี่ยทองเหลืองใช่ไหมล่ะ ดูให้มันตรงยุคอะแบบนี้ตรงยุคไหม ถ้าตรงยุคแบบไหนอะพี่โอ๊ตก็เอาง่ายๆตรงยุคเหมือนกับเหรียญโสธรเก้าเจ็ดเนี่ย
อืม
อันนี้ออกไหม เนื้อทองเหลืองก็จะเก่า แบบนี้
หลวงพ่อชื้นวัดยานเส
อ่านี่อาจารย์พ่อชื่นวัดยานเสน
อืม
อ่ะแล้วก็
ของดีนะครับผมเคยขอหวยได้อาจารย์จุนหมง
อ่าอันนั้นแน่นอนสุดๆถุงนี้ จะไม่ซื้อก็ไม่ได้ เพราะอะไรรู้ป่ะ พอทั้งถุงเนี่ย เนี่ยทั้งถุงเนี่ย เขาบอกพี่ ช่วยซื้อหน่อย เท่าไหร่ นะเอาแบบพี่ไม่ต้องต่อเลยนะ เราก็ถามว่าแล้วถ้าถ้าถ้าต่อได้อะเท่าไหร่ เนี่ยเขาบอกเอาหมื่นห้า
อืม
แม่ อันนี้ ผมเลี่ยมทองบ่อย ผมไปเลี่ยมทองทีนึงก็กระเช้าทองก็ต้องมีหมื่นแปดสองหมื่นแล้ว
ใช่
นะ เขาบอกหมื่นห้าก็ ก็โอเค นะครับ ไม้ที่เอามาใช้ ทำเนี้ยเป็นไม้งิ้วดำ ผมเนี่ยมีท่อนไม้งิ้วดำอยู่ที่บ้านท่อนเบลเลอร์เลยนะ
แต่เช้าวันเดียวก็เกินแล้ว
นี่ อย่างว่านะเขาเอาหมื่นห้าเราก็ไม่รู้จะต่อยังไง
ช่างเลี่ยมจะยังอยู่ไหมครับนี่โอ้โหช่างออก
แล้วก็ในเนี้ยมีพระที่ชอบชอบ
แบ่งแฟนเพจบ้างครับ
อ่าเดี๋ยวรีวิวกันก่อนนี่ ปูสุก นี่ ผมอยากจะบอกเลยว่า ปูสุกวัดคลองขอม พิมพ์รัศมี นี่แท้ๆก็จะเก่าแบบนี้ พระเวลาแตกกั่วจะมีการเอาผงที่ รวบรวมได้เป็นเศษๆมาบดทำใหม่ ของขอมมีสองยุคนะถ้ายุคแรกๆก็ต้องเห็นปุ๊บต้องเข้าใจง่ายว่าเออทันหลวงปู่สุขแบบนี้ นะพระหลวงปู่สุขก็เอาอย่างนี้ครับ ปู่สุขอ่ะพระที่นิยมของท่านน่ะ หลักล้าน หลักแสน นะครับ พระแบบนั้นแพงไปแล้ว เราเอาพระ ปู่สุขที่ยังไม่แพง มาให้คนที่ไม่รู้แต่อยากได้พระปู่สุขก็รู้ดีกว่าไหม นะครับแต่มันจะมีคนอยู่จำพวกหนึ่ง ของแท้หมดแล้ว เอาเก๊ขึ้นมาเล่น ราคาเกือบแท้ ก็ของแท้หมดแล้วอะ แต่กลุ่มคนพวกนี้ต่อต้านพระปู่สุขพิมพ์อื่นๆ เพราะกลัวว่าถ้าพิมพ์นี้ขึ้นมาเล่นน่ะไอ้ที่มันขายแพงๆอะ ถ้าคนรู้ว่าปู่สุขมีพระแบบนี้แล้วไอ้ที่ขายแพงๆมันจะถูกไหมกลัวจะลดคุณค่าอะไรก็ไม่รู้ก็เอาเก๊ไปขายราคาแท้ซะเลย ก็จะได้มีหมุนเวียนกัน อ่าอย่างน้อยๆก็ไม่ลดคุณค่า พระปู่สุขที่ขายไปแพงๆคุณว่ามันถูกกับเรื่องไหมล่ะ แต่สำหรับผมผมคิดว่าเอาพระ ที่ประวัติชัดเจนว่าปู่สุขเสกเนี่ย มาให้คนได้รู้ แล้วเมื่อเขารู้แล้วให้เขาได้ใช้พระปู่สุขดีกว่าไปใช้พระเก๊ดี อ่าที่เอาขึ้นมาเล่นกันแทนพระแท้ที่หมดไปแล้วเสียอีก นะครับอะไรที่ตรวจสอบว่าแท้แล้วขนมาขายได้ อ่าแต่คุณดูเหตุผลที่พิมพ์ด้วยนะว่าเป็นยุคหลังหรือยุคอะไร เราก็จะให้พิมพ์ไปทุกองค์ นี่เจอพระปู่สุขไม่ซื้อได้ไหมล่ะ มันก็ทำใจไม่ได้อะนะ อ่ะนี่แล้วก็ แม่พอผาง ของชอบของเราอยู่แล้ว ทำไมต้องบอกของชอบก็พ่อผางอะผมรู้จักคนที่แขวนพ่อผางแล้วเป็นมหาเศรษฐีได้จากคนที่ไม่มีอะไรอะนะครับดังนั้นพระหลวงพ่อผางเวลาผมศรัทธาหลวงพ่ออะไรผมอยากได้ของท่านเนี่ยผมเอาแค่ทัน เอาแค่ทันซื้อหมดรุ่นถูกก็ซื้อราคาถูกรุ่นแพงก็ซื้อราคาแพง แต่ซื้อทุกรุ่นที่ทันและแท้ นี่ แบบนี้บอกปีหนึ่งสองนี่มันเนื้อตรงยุคหนึ่งสองเลยนะ
อืม
ถามว่าเนื้อแบบเนี้ย ลมแบบเนี้ยมันปูแบบเนี้ยมีตั้งแต่หนึ่งหกเป็นต้นมา
อืม
คุณเห็นป่ะก็ตรงปีสองศูนย์ บางคนงงนะ เพราะว่าผิวอะ ลมน้ำตาลหรือมันปูแบบเนี้ย มันมีครั้งแรกๆเลยคือปีหนึ่งหก เช่นเต่าหลวงปู่หลิวปีหนึ่งเจ็ด เห็นไหมเหรียญแม่น้ำคูหลวงปู่ทิม เหรียญปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาคเหรียญพ่อทบวัดชนแดน อะไรที่เป็นลมน้ำตาลหรือเขาเรียกว่าลมมันปูแบบนี้มันเป็นงานหลังปีหนึ่งหก ไอ้แบบนี้ไม่ต้องไปบอกให้เป็นหนึ่งสองไอ้เป็นไม่ได้
เป็นไม่ได้ใช่พี่
แต่ถ้าแบบเนี้ย เป็นได้ เป็นได้เพราะอะไร เพราะตัวเหรียญเนี่ยมันตรงยุคคือข้างในเหลืองผิวแดงแล้วลมดำข้างในเหลืองผิวแดงแล้วดมดำ อาทิเช่น เหรียญหลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณี กิ่งหลวงพ่อโสธรศูนย์แปดปู่ทวดศูนย์ห้าปู่ทวดศูนย์แปดเห็นไหม นี่แม้กระทั่งนี่เลยมาด้วยกันเลยพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ เขียนป่ะเนื้อเหรียญในยุคนี้เขาจะเหมือนกันคือ นะ เป็นทองแดงผสม
อืม
อ่าข้างในเหลืองผิวแดง
ราคาพอผ่านครับ
อ่ะใจเย็นๆโชว์ skill อยู่
โชว์ skill อยู่
โชว์โชว์ skill อยู่ว่าเออเราไปเดินงานประกวดเนี่ยเราซื้ออะไรมาเราซื้อเพราะอะไรเพราะลี วัดอโศการาม พระพ่อลีนี่แปลกอย่างนะ คนน่ะ ไล่พศกันไม่ถูก
อืมโอ้โห
เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรพี่
พ่อลีเนี่ยท่านอยู่สองวัด
อืม
วัดแรกที่ท่านอยู่เนี่ยคืออยู่จันทบุรี คนจันเนี่ย ก็ไม่รู้หรอกว่า คนสมุทรปราการเนี่ยเขาออกหลวงพ่อออกพระอะไรบ้าง
อืม
น้อยจะรู้
ใช่
ส่วนคนสมุทรปราการเนี่ยก็ไม่รู้ว่าที่จันทบุรีเนี่ย หลวงพ่อออกพระอะไรไว้บ้าง
อืม
คือไกลยังไงจันทร์กับสมุทรปราการน่ะ อ่า ฉะนั้นพระหลวงพ่อลีเนี่ย ท่านไม่ได้สร้างไว้น้อยนะท่านสร้างเยอะ แต่เรื่องประวัติของพระหลวงพ่อลีก็แปลก ไม่ค่อยมีใครเอาของท่านขึ้นมาแบบทำให้ชัดเจนเท่าไหร่ นะครับ แต่อย่างเหรียญเนี้ยที่ผมหยิบมาแล้วผมชอบเนี่ย เพราะผิวแบบเนี้ย พอลีธรรมรภาพศูนย์สี่ เพราะผิวแบบเนี้ยมันเป็นผิวพระ สองพันห้าร้อย บวกลบ นี่ เออผมชอบผิว กระไหลกระไหลเงินอย่างเงี้ย อ่าเนี่ยกระไหลเงินแบบเนี้ยกระไหลแบบนี้ก็เหมือนกระไหลปู่อินวัดโบสถ์เห็นไหม
อืมใช่สองพันห้าร้อย
กระไหลปู่อินวัดโบสถ์นี่ อย่างเงี้ย ก็ ชอบที่กระไหล แล้วชอบหน้าแบบเนี้ยหน้าอิ่มๆหน้าหนุ่มแบบเนี้ย อ้าวซื้อเท่าไหร่ล่ะบอกว่าแท้ซื้อเท่าไหร่ไม่เราถามเจ้าของว่าเอาเท่าไหร่ ถ้าเจ้าของเอาพันห้ามันก็ต้องโดนเราแหละ ถ้าเจ้าของบอกแปดพันก็ต้องคิดดูนิดนึง เมื่อชอบแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ราคา อ่าเหมือนพ่อสุรินทร์วัดลาดบัวขาวเห็นไหม เออ นะก็ได้อยู่อ่ะมา นี่ แหม่แล้วที่ขาดเสียไม่ได้ เดินสนามก็ไม่ค่อยเจอนะสมเด็จตาแผ่นดินเนี่ยนะ
ใช่พี่ แท้ครับองค์นี้ ปู่ทิมละหารไร่เช่นกันครับไม่ค่อยมีใครเอาเรื่องจริงมาลงเท่าไหร่
นะครับทำไมคือจริงๆอ่ะเรื่องจริงอ่ะเขาเอามาลงแล้ว ประเด็นคือเรื่องจริงอ่ะ มีอยู่ร้อยเรื่องเขาเอามาลงแล้วห้าเรื่อง อีกเก้าสิบห้าเรื่องไม่ได้ลง
ใช่
แต่เวลาคนจะเอาเก้าสิบห้าเรื่องที่มาบอกอ่ะไอ้พวกห้าเรื่องเนี่ยก็บอกจะกูจะเอาแค่ห้าเรื่อง
อืม
มีแค่ห้าเรื่อง ผมพูดเสมอ คุณคิดถึงชีวิตคุณก็พอ บางทีอ่ะถ้าคุณเกิดจังหวัดนี้พ่อย้ายบ้านไปอยู่บ้านพ่อ ไปอยู่บ้านพ่อเสร็จกลับมาอยู่บ้านแม่มาเรียนที่บ้านแม่เรียนบ้านแม่เสร็จเข้าไปเรียนกรุงเทพ เรียนกรุงเทพเสร็จปุ๊บไปทำมาหากินได้ทำงานอยู่จังหวัดอุบลราชธานีย้ายจากอุบลราชธานีมาอยู่นะกรุงเทพมหานคร ขนาดชีวิตคนธรรมดาเนี่ยมันเขียนจบภายในสองหน้ากระดาษไหม
ไม่จบเลย
แต่หนังสือพระเครื่องมันลงสองหน้ากระดาษบอกประวัติหลวงพ่อมีแค่นั้นห้ามเถียง อ่ะคุณเข้าใจป่ะ ก็ทุกวันเนี้ยเล่นพระเนี่ย ไปยึดอะไรโอ้อาจารย์ไอ้หนังสือที่เขียนชีวประวัติหลวงพ่อมาแค่ไม่กี่หน้า สำหรับผมนะ หลักฐานข้อมูลอะไรที่เขาบอกแล้วเราเข้าใจความเชื่อมโยงสอดคล้องได้เราต้องเชื่อหมด แล้วเราก็ต้องยิ่งเอามาเติมเต็มให้ประวัติของหลวงพ่อครบถ้วนยิ่งขึ้นเพราะจะนำพาไปสู่ว่าทำไมจึงมีของหลวงพ่ออยู่ที่วัดนี้ เออท่านเป็นอะไรกับวัดนั้นท่านมาทำอะไรที่วัดนั้น ก็จะได้มีของหลวงพ่อเนี่ยกลับมาให้เล่นหาให้แขวนให้ใช้พุทธคุณกันมากมายขึ้น ไอ้พวกกลุ่มที่มันเห็นแก่ของที่มันขายกลัวว่าจะลงอ่ะมันก็จะต่อต้านไอ้พวกนี้เขาเรียกว่านับถือหลวงพ่อแต่ปาก จริงๆนับถือตังมากกว่า อ่ะ นี่สมเด็จหลังตาแผ่นดิน ผมชอบจริงๆเลยนะ ผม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 ชอบคลิปเนี่ยคลิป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  อ๋อที่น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 ี่ผมชอบคลิปนี้
สมเด็จเผ่าสมัยนั้นน่ะเผ่านี้นนทำเนี่ยเอาเนื้อกูเก่านะครับไม่ใช่กูใหม่ไอ้อย่างศูนย์เก้ามีกูใหม่เจดีย์เล็กสมัยนั้นเอากูเก่าที่หักๆอ่ะเจดีย์ใหญ่มาผสมทำนะปลุกเสกที่ใหญ่วัดอินวรวิหารนะแล้วก็หลวงปู่ทรงนาคมีมาร่วมทั้งนั้นน่ะ
อ่ะปู่นาคก็มาอยู่แล้ว
ทำไว้หลายพิมพ์แยก มีทั้งสัญญาบัตรนะพิมพ์หนึ่งแล้วก็ที่จะได้เจอกันทั่วไปคือชั้นประทวน เนี่ยคือพวกจักจ่าลงมากับในร้อยขึ้นว่างั้นเถอะ
อ่ามีมีทำให้แจกสัญญาบัตรการแจกสัญญาบัตรทวน
มีทำทั้งเป็นเหรียญ นะเหรียญหน้าบวกเหรียญเป็นหน้าบวกเลยเป็นเหรียญใหญ่ขนาดนี้
มาทวนดู ห้องตัวไป
แล้วก็มีเป็นผงหน้า
สัญญาบัตร
เหรียญหน้าหมวกที่เราได้เหรียญทองแดงไง
บวกด้วย แล้วก็พิมพ์คะแนนด้วย
อืม
นะทำไว้เยอะมากและตอนนี้ ได้เจอกันทั่วไปคือชั้นประทวน
ผมชอบอันนี้
เนี่ยคือพวกจักจ่าลงมากับในร้อยขึ้นว่างั้นเถอะมีทำทั้งเป็นเหรียญนะเหรียญหน้าหมวกเหรียญเป็นหน้าหมวกเลยเป็นเหรียญใหญ่ขนาดนี้แล้วก็มีเป็นผงหน้าหมวกด้วย
ผงหน้าหมวกไง
แล้วก็พิมพ์คะแนนด้วย
ที่เจ้าคุณนอมาแจกไง
นะทำไว้เยอะมาก
อ่าใช่พี่เป็นผง
และตอนนี้ตอนหลังมามันคล้ายๆไงประสบการณ์มันเยอะของจริงมันมีวัดราชดานี่ผมเล่นมาตั้งแต่ปีหนึ่งกว่าๆเนี่ย มีปลอมหมดถ้าของจริงมันไม่มีปลอมมันจะมาจากตรงไหน
เห็นไหม
นี่อย่างนี้เลยครับเผาทำนะพ่อผมนี่คล้องอยู่นะไปจับไอ้นักเรียนตีกันนะช่างโกนตีกันที่อนุสาวรีย์ชัยอ่ะแม่งลุมตีด้วยแป๊บอ่ะ
อืม
อืม
แป๊บปลา
ครับ
โอ้โหไม่มีเวลาเลยครับ ไม่มีเลยพ่อผมเป็นคนตำรวจดีบอกไม่ชอบทำเด็ก นะพ่อผมเป็นตำรวจสมัยที่ดีเผ่าศรีอานนท์แม่ผมเป็นตำรวจหญิงรุ่นแรกเลยสิบคนรายงานตัวตรงต่อที่ปดีเผ่าศรีอานนท์เลย
อืม
ผมถึงรู้ประวัติพวกนี้ดีผมบอกไอ้เหี้ยเซียนรุ่นหลังมาบอกว่าเผ่าต้องไม่มีการเป็นดินรุ่นตีนเถอะว่างั้นเลยกูเนี่ยอยู่กันกับตำรวจแต่เกิดพ่อกูแม่กูเป็นตำรวจตั้งแต่สมัยอ่า
<laughs>
เผ่าที่นั่นอยู่อะตำรวจหญิงรุ่นแรกไปสอบประวัติกรมตำรวจเลย
อืม
สิบคนมีเป็นคุณหญิงแค่คนเดียวเพราะอะไรรู้ไหมดาบคุณหญิงจินตนาเพื่อนแม่เพราะผัวเป็นนายพลเลยได้ยศคุณหญิงแม่ผมสอบจากจ่ามาจากเมื่อก่อนไม่มียศไม่มีไม่มียศในบ้างปีสองพันยี่สิบสามให้มาติดยศสอบ
ถามว่าถ้าแกไม่รู้จริงไงแกจะพูดได้ขนาดนี้ไหม
ร้อยปีได้ ยี่สิบสองสาม
อืมใช่
นี่มาบรรจุที่ภูธรหกนครสวรรค์เนี่ย พวกนครสวรรค์ถ้าตำรวจจบนครสวรรค์ต้องยกมือไหว้แม่ผมทั้งนั้นน่ะ
อืม
ตอนนี้ตายแล้ว ผมถึงบอกว่าพิธีโคตรใหญ่
โอเค
ใหญ่มากๆคนที่
หมายถึงว่าเผ่า
พระที่เข้าพิธีพุทธาภิเษกเห็นสมเด็จโตอ่ะมาลอยอยู่กลางพิธีเขาเชิญมาด้วยเวลาพุทธาภิเษกเขาต้องชุมนุมเทวดาอัญเชิญครูบาอาจารย์มาเนี่ย
อืมอืมอืม
แล้วพระเกจิสมัยเก่าๆปีเก้ากว่าที่เก่งๆทั้งนั้นเนี่ยเขาเห็นด้วยฌานน่ะ
อืม
บอกเห็นมาลอยกลางนี้เพราะว่ามีเนื้อสมเด็จเก่าบางพรมปู่เก่านะครับ
อืม
ใส่ไปด้วย
อืม
แต่ว่าชั้นประทวนนี่จะน้อยแต่ถ้าไปดูเนื้อสัญญาบัตรเนี่ยโหอย่างก็สมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินทร์เลย
อืม
เก่าอย่างนั้นเนี่ยอยู่ที่ผมเนี่ยพ่อนี่โดนตีแล้วก็ผมมันตีกับเขาเรื่อยไงพ่อบอกเหี้ยเดี๋ยวก็ตายหาเราสมเด็จเข่าไปคล้อง ผมก็ทำหักครึ่งนี่เก็บไว้เลยน่ะ
อืม โอ
พิมพ์ของสัญญาบัตรนะไม่ค่อยมีใครมีหรอก
ได้ครับ
อ่าแล้วก็พิมพ์ในชั้นประทวนนี่มาก่อนมีสามองค์แล้วก็พี่ชายไปองค์อยู่อยู่ที่บ้านสององค์
เนี่ย
กับในร้อยขึ้นว่างั้นเถอะมีทำทั้งเป็นเหรียญนะเหรียญหน้าหมวกเหรียญเป็นหน้าหมวกเลยเป็นเหรียญใหญ่ขนาดนี้แล้วก็มีเป็นผงหน้าหมวกด้วย
ผมให้เจ้าคุณนอมาที่ให้ที่ห้วยกระบอก
หลายแล้วก็พิมพ์ ด้วย
ใช่พี่
นะทำไว้เยอะมากและตอนนี้ตอนหลังมามัน
ผมก็เลยอยากจะบอกว่าเนี่ย เซียนที่บอกว่าตาแผ่นดินเก๊เพราะไปอ่านหนังสือพระเล่มหนึ่งซึ่งคนเขียนเนี่ยแสดงทัศนคติ ของตัวเอง
อ่าใช่
อย่างที่คุณลุงแกพูดชัดเจนนะ ผมบอกเสมอว่าพระสมเด็จเนี่ยโด่งดังได้อะปฐมบทเนี่ยจากตาแผ่นดิน ตาแผ่นดินเป็นพระที่มีการจัดพิธีพุทธาภิเษกที่ใหญ่และโฆษณาเยอะ
อืม
ทำให้คนเนี่ย นะ ที่ได้ฟังโฆษณาในตอนนั้นเนี่ยอยากได้มาก
อืม
ก็เห็นเวลาพระที่เล่นพลาสติกเก่าอ่ะส่วนมากเป็นสมเด็จหลังตาแผ่นดินหมดอ่ะ
อ่าถูกต้องพี่
คือคุณต้องนึกถึงความเป็นจริงก่อนคนสมัยก่อนคนเนี่ย มีพระอะไรที่บ้านก็เอาแบบนั้นมาใช้ ไม่ได้เกิดความอยากได้ว่าจะหานู่นนี่นั่น
อืม
แต่เมื่อมีการโฆษณาเกี่ยวกับการสร้างพระสักรุ่นหนึ่งอะ ทำให้คนเกิดความอยากได้
อืม
ก็คือพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินที่สร้างโดยท่านเผ่าศรียานนท์ คุณเข้าใจไหมครับ สมัยก่อนนะใครออก ทีวีนี่ดังเลย มันคือสื่อโฆษณาสมัยก่อน นะครับดังนั้นใครที่บอกว่าสมเด็จหลังตาแผ่นดินเก๊ผมก็ได้ฟังมาเหมือนเขานั่นแหละ แต่เมื่อผมเจอประวัติเจอหลักฐานเจอเอกสารการสร้างผมไม่อยากให้พระดีๆแบบนี้ถูกเข้าใจว่าเก๊เพราะชาวบ้านเขารับมากันทุกบ้านน่ะ
แบ่งหน่อยครับ
แล้วแบบนี้แขวนได้มีพุทธคุณแน่นอนด้วย
แท้แน่นอนตาผมเป็นตำรวจก็มีมาครับ
ครับ
สาราบอกว่าแบ่งหน่อยครับอาจารย์โอ้โหพิมพ์มาสามคอมเมนต์เลย
นี่ องค์นี้ใครเอาสี่พันห้า สี่พันห้าร้อยบาทพระสมเด็จหลังตราแผ่นดินไม่ใช่สี่หมื่นห้า พระวัดระฆังรุ่นอื่นที่มวลสารน้อยกว่านี้หลักหมื่นหลักแสนหมดแล้ว
ปิด สี่พันห้า ปิด สี่พันห้า ปิด สี่พันห้า โอ้ยปิดกันมารัวๆ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราจะไม่ขาย สี่พันห้าร้อย แล้วแบงค์
อืม
ต่อไปอ่ะผมจะเปิดองค์ละหมื่น อ่าก็คือเพื่อต้องเชิดชูท่านวันนี้ให้ สี่พันห้าร้อย ต่อไปถ้าใครถามตาแผ่นดินที่ผมองค์ละหมื่น